สวัสดีค่ะ ทักทายหน่อยนะ ถ้ามาวัดเนี่ยต้องมาช่วงที่เรากำลังแข็งแรงนะ ถ้ามาตอนป่วยเนี่ยทำอะไรไม่ได้ เราต้องช่วยงานวัดด้วย มีการล้างถ้วยล้างจาน เก็บกวาดศาลานะ ผู้สูงอายุนี่ควรมาวัดที่สุด เพราะว่าจะได้ไม่เป็นโรคเหงา
ตาคนจิต จิตก็ไม่
จะได้ไม่เหงา จะได้ไม่เป็นไม่เหงาไม่ จะไม่เป็นผู้ คนแก่ติดบ้าน จะไม่เป็นคนแก่ติดบ้านมาวัด ช่วงนี้ช่วงโควิด ต้องดูแลตัวเองนะ วันนี้อากาศก็เย็น 15 องศา มาวัดนี่ไม่เป็นนั่นคนแก่ติดบ้าน ไม่เป็นคนแก่ติดเตียง ไม่เป็น <laughs> เป็นคนแก่ที่เป็นคนแก่สงบ และเป็นคนแก่สังคม ช่วงนี้โควิดระบาด เราต้องดูแลตัวเอง แต่ละหมู่บ้านต้องดูแลตัวเองนะ เช็คหมู่บ้านตัวเอง แล้วก็ป้องกันตัวเอง ป้องกันคนอื่น ป้องกันสังคมด้วย ดูแลระดับ ดูแลตั้งแต่หมู่บ้านนี่แหละ ระดับหมู่บ้านนี่แหละไป
ตาเขาตาเพิ่น
ตาเขาจ้าเอามาใส่ถาดถ้วยอัน
ตาเจ้าเตี๋ย
บ่ตาเขาตานี่แหมจ้าเอามาใส่ถ้วยจ้า ตาลงวัดจ้า เห็นไหม คุณยายอายุ70แล้วแข็งแรง เพราะว่ามาวัดทุกวันอยู่ด้วยศีล ใครอยากอายุยืน
นี่ของขวัญไหนเห็นเล่นดอกไม้เฮ็ดมางาม
ถ้าใครอยาก
ดอกกระเจี๊ยบในงามงามเป็นผู้
จ้า จ้า ใครอยาก
เอามาตั้งหน้า
ใครอยากอยู่ด้วยศีลด้วยทานแล้วจะมีความสดชื่นไม่ ถึงจะแก่แต่เป็นคนสดชื่น มันจะดีกว่าที่อยู่บ้านเฉยๆ อย่าลืมนะ เข้าวัดต้องเข้าตอนช่วงที่ยังไม่ป่วยนะ ถ้าตอนป่วยแล้วไม่ต้องมา เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ ไปแล้วไปที่เนี่ย
แล้วรถเขาเอาไปแล้วก็เอารถเขาไปแล้วฟังรถ
ฮะ
ฟังน้ำรถเขา
รถนี่ยัง
รถไปไม่เขาขนไม่เขามาตัดไม่
โอ้
เขา
ขนไม้ขนไม้อ้าวครับเดี๋ยวก็สิจ้ะ อย่าลืมนะ อยู่อย่างพุทโธและอายุยืน อายุยืนนะ อยู่อย่างพุทโธ รู้ตื่นรู้เบิกบาน สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะ เราต้องมาวัดช่วงที่เราไม่ใช่คนป่วย เราต้องมาวัดช่วงที่เรา กำลังทำงานได้ช่วยอะไรได้ แล้วก็ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่เป็นผู้ป่วยอยู่บ้าน ไม่เป็นต้องออกมาสังคมแล้วเราจะเป็นคนที่ มีกำลังแล้วอีกอย่างก็เราก็จะเป็นคนสดชื่นเนอะ อย่าลืมนะ รักษากายวาจาใจ